เบ็ดหักครับแล้วนะ
โอ้จบ
โอ้ แล้วนะหลอดแอวแล้วครับผม น้องนินน้องนิน ได้งาม
ตามหามันมันมาแล้ว
ใส่งามๆเลยครับอีซอกอีซอก ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆปีๆหน้าๆนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Fishing ก็อยู่กับผมครับเช่นเคยครับน้ารามคนเก่าคนเดิมครับผม <laughs> ก็วันนี้ปลาหน้ามาอยู่ตีหมาย คลอง10ลำลูกกาครับบ่อ ST Fishing เหมือนเดิมครับผม <laughs> ก็วันนี้ก็ ผมจะไปไหนครับผมเข้าบ่อครับตอนแรกก็ ช่วงเจ้ามืดนะครับเนาะก็ไปเลาะๆแถวคลองแขกนะ คลองวังน้อยครับผมแต่ว่า ไม้เต็มครับผมปรากฏว่าไม้เต็ม <laughs> ผมมีตีลงครับผมก็ เลาะๆมาแถวคลองหกคลองหลวงครับผมเนาะ ก็น้ำเสียครับผมน้ำดำปิดเลยป่าลอยขึ้นเต็มเลยครับเนาะ ก็นั่นแหละก็ ชาวบ้านแถวนั้นก็มาตักเอาป่ากันเต็มเลยครับผมทั้งแห่ทั้ง <laughs> มือปืนนะครับเนาะเต็มคลองเลยวันนี้ ก็เลย ผมจะไปไหนครับก็ แวะเข้ามา บ่อตกปลา
เออมันอร่อยอยู่คน เดียว
ST Fishing เหมือนเดิมครับผม <laughs> ก็วันนี้
มันอร่อย
ลง2 คันครับวันนี้เข้าสายครับผมก็เข้ามาตอนนี้ก็เวลากี่โมง
กินคนเดียว เหมือนวันนั้นอ่ะวันที่คนนั้นเขาได้โบข้างๆ
กี่โมงละ
9:17
ตอนนี้ 9:17 น.แล้วครับนั่นแหละก็เข้าสายครับเกือบจะมีตีลงแล้วครับพอดีน้องเข้ามาก่อนครับผม <laughs> ก็เลยลงข้างๆน้องนี่ครับ2คันครับผมเนาะ ก็ เกือบจะมีตีลงแล้วครับวันนี้ <laughs> โอ้นักน่านักกว่านักขนาดครับเต็มบอเลยครับผม ก็เข้าสายเลยครับวันนี้ สำหรับเหยื่อวันนี้ก็จะใช้เหยื่อ สูตรที่เอาลงคลิปที่แล้วนะครับเนาะ ก็จะเป็น รำบ่ม ชิปตาลเหมือนเดิมครับผม ก็จะเป็นหัวเชื้อสับปะรดครับผมบ่มมักใหม่นะครับเอามาเสริม ลองดูครับผมวันนี้ <laughs> ก็จะได้ตัวได้แต้มหรือมีผลงานฝากหน้าๆก็มาลุ้นด้วยกันครับผม ก็วันนี้ค่อนข้างจะเงียบนะครับผมเนาะ จะมาลองลุ้นดูครับผม ไปลุยกันเลยครับ วันนี้ลง2คันครับผม ลงไม้แรกไปพร้อมกันเลยครับผมวันนี้ลุยครับ โอเคครับด้านหน้าลงไม้แรกไปเป็นตีเรียบร้อยแล้วครับก็มาลุ้นด้วยกันครับวันนี้ครับผม เงียบกิ๊บเลยครับด้านหน้าครับผมวันนี้ โอ้เบ็ดเต็มบ่อเลยครับวันนี้ จะแห้วหรือเปล่า
หลุด กินจนกระดิ่งหล่นแต่หลุด โอ้ยไม่เหลืออะไรแล้ว มันวิ่งชนหรือเปล่าขาดด้วย
เอ้า เบ็ดหักเลย
โดนตัวใหญ่แน่เลย
เออ
มันไปบอกเพื่อนละ
เบ็ดหักครับแล้วนะ
ละมันไปบอกเพื่อนละตายละโอ้จบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปตรงนั้นนะอย่าไปตรงนั้นนะ
มันมาแล้วครับนะครับผม ลงเบ็ดได้ไปชั่วโมงครึ่งเองครับผม มืดตึ๊บไปแล้วครับผม โอ้โห
ไอ้เหี้ยดึงทีดิ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ให้มันลากไปที่หลังอ่ะ
ดูแล้วกินข้าวเลยแค่ อยู่ก็ อยู่
อยู่นี่ว่า วินิน นี่น้องนิน
มาแล้วครับนั่นแหละหลอดแห้วแล้วครับผม น้องนินน้องนิน ได้งามๆ น้องนินครับนั่นน่ะ ไม่ได้เปิดกล้องครับปิดกล้องปุ๊บปลากินปั๊บ <laughs> โอ้ เกือบจะรับไม่ใช่เกือบจะรับรับไปตื่นละ ลอย ลิ้ว ลอยลิ้ว
เอ้า ในบ่มอาหารยี่สกทำไมได้แต่นิลวะ
นี่ ปลานิลครับ นั่นน่ะ เกือบรับไปหลายตื่นแล้ว
ปลานิลชอบกินสับ
รับไปหลายตื่นแล้ว
ปลานิลชอบกินสับปะรดเหรอ
มันมักสับปะรดปะ
บ่มอาหารยี่สกแต่ปลานิล
เนี่ย
อ้าวถามหามันมันมาแล้ว งามอยู่งามอยู่
มาแล้วครับผม ยี่สกครับยี่สกครับผม ใส่งามๆอยู่ครับนั่นนะ ใส่งามๆอยู่ครับยี่สกยี่สก รับบ่ายรับบ่าย ก็วันนี้ค่อนข้างจะเงียบครับนั่นแหละ กินห้างครับผม แต่ก็ พอได้แต้มได้ตัวอยู่ครับผม ก็ยังพอมีเวลาลุ้นกันต่อครับนั่นแหละ แน่ๆที่แน่ๆก็หลอดแห้วแล้วครับผมนอนนี้ ก็ค่อนข้างจะเงียบครับเงียบ รอบบอเลยวันนี้ แต่ว่าช่วง ช่วง กลางๆบ่อหรือว่า หน้าบ่ออาจจะเข้าดีกว่านะครับเนาะแกะไม่แน่ใจนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> แต่ ตรงนี้ท้ายๆบ่อนี่ก็ ค่อนข้างจะเงียบครับผมวันนี้ ก็นานๆเข้ามาทีนะครับผมเนาะ ก็ช่วงเช้าอาจจะเข้าทีน้อยนะแต่ว่าผมมาบัตันครับเข้ามาก็9 โมงกว่าแล้วครับผมเนาะ เข้ามาหน้านักตกปลาก็เต็มแล้วครับผมเนาะวันนี้ เกือบจะไม่มีตีลงแล้วครับวันนี้ น้อง เขามาลง ก่อนหน้าก็เลย มาขอลงข้างๆนะครับเนาะ <laughs> วันนี้ก็คือลงแค่2คันครับผม แต่ว่าก็กลับกันไปหลายจุดแล้วครับหรือว่า อาจจะย้ายไป ด้านหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ครับผมก็ลุ้นกันต่อครับนั่นน่ะ บ่าย 2:25 นาทีแล้วครับนั่นน่ะ ฝนลงปล่อยๆแล้วครับผม
นั่งทั้งวันไม่กินพอฝนตกปุ๊บมันกิน
ไม่กินอย่างนี้ต้องลุยแล้วแหละ ไม่รู้จะตีไปทางไหนไง
นี่
เปิดกล้องยัง มันแดงตอนปิดกล้อง
เฮ้ยปลาหมอ
เอ๊ะ ปลาโค้เหรอ นี่แหละราดพริกอร่อยสุดๆ
หมอครับนั่นน่ะเอาใส่งามเลยครับผม
ไอตัวที่มันตีโชว์อยู่นี่เปล่า
ใส่งามเลยนี่โอ้โห นะ
ได้โคสัก3ตัวนี่ราดพริกพอดีคำเลย
สัก3 ตัวนะราดพริกนะ
เออ เนื้อหวานเยอะเลยอ่ะ
ก็ฝนชุดแรกมันหยุดไปแล้วนะครับแล้วก็แดดออกกำเดียวนะ <laughs> มืดแม่แล้วครับผม อาจจะบ่รอดครับไอ ชุดนี้ มืดตึ๊บมาเลยครับนั่นแหละ ฝนลงแล้วครับนั่นน่ะ รอบนี้ถ้าจะนักครับผม จะรุ่นชุดสุดท้ายแล้วครับผมนั่นนะ ทยอยเก็บของแล้วครับ เอาหน้าครับก็ ฝนตกแล้วครับผม <laughs> ฝนลงแล้วครับผมก็เก็บหัวเก็บพองแล้วครับก็เหลือเต่าคันเบ็ด2คันนี้แหละครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวไปชมผลงานวันนี้ก่อนครับผมก็วันนี้บ่ค่อยเต่าใดครับผม ก็ป่าค่อนข้างกินห่างครับค่อนข้างเงียบครับผม แล้วก็ป่าน่าจะเข้าช่วง หัวบ่อนะครับเนาะวันนี้ ก็ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะเงียบครับผมกลางๆท้ายๆบ่อนะครับเนาะวันนี้ ก็พอดีเข้าสายครับก็ มาก็9 โมงปลายแล้วเต็มเป็ดเลย <laughs> เกือบจะบ่มีที่ลงแล้วครับผมจะได้ลงท้ายๆบอครับผมแต่ว่าก็พอมีผลงานอยู่ครับผมวันนี้ ก็น่าจะได้ประมาณ 4-5 แต้มนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมผลงานวันนี้ก่อนครับ ครับผมนั่นนะ ได้ประมาณนี้แหละครับผม ครับผมได้ประมาณนี้แล้วครับวันนี้ครับผม5 แต้มครับผมเนาะ ครับนั่นนะครับผมก็วันนี้ก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับผมได้5 แต้มครับผมเนาะก็ปลานิล3ปลาหมอ1แล้วก็ ยี่สก1นะครับเนาะสำหรับวันนี้ ก็ถือว่า ปอหลอดแห้วไปครับสำหรับวันนี้ครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือใหม่ครับผมเนาะ ก็วันนี้ก็เงียบไปค่อนข้างจะเงียบครับไปตามๆกันเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับผมก็ปอหลอดแห้วไปครับสำหรับวันนี้ครับผมเนาะ แต่
รุดจ่อย
หลุดเข้าด้านหน้าวัดปฏิครับผม เกือบจะได้ เพิ่มแหมแต้มละ ครับด้านหน้าครับผมก็เกือบได้แหมแต้มเพิ่ม2 คันสุดท้ายแล้วครับเนาะ <laughs> วัดปฏิครับผม ก็โอเคครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับกับช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอฝากช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆพี่ๆนาๆแล้วก็ท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผม อีกบ้านครับได้ครับผมผลมาแล้ว